ร้าน miyabi ของเราเป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผมคำว่า miyabi แปลว่าความสง่างาม ส่วน Jousen ก็คือการคัดสรรมาอย่างดีที่สุด จะมีที่สาขานี้สาขาเดียวนะครับที่เป็น Jousen เป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น มีหมู มีเนื้อ แล้วก็มีซีฟู้ดครับ รวมอยู่ในบุฟเฟ่ของเราแล้ว ที่พิเศษกว่าที่อื่นก็คือจะมีซาซิมิ แล้วก็เราจะมีเป็นสุกี้ชาบูนะครับ ซึ่งสุกี้จะพิเศษถึงเป็นสุกี้น้ำดำ เมนูที่ฮิตมากตอนนี้ก็คือเป็นเนื้อ brisket เป็นเนื้อติดมัน อีกอย่างหนึ่งก็คือกุ้งแม่น้ำนะครับผม ท่านที่ชื่นชอบการทานบุฟเฟ่ปิ้งย่างนะครับ ร้าน MIYABI JOUSEN ยินดีให้บริการเสมอนะครับผม